สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลสรุปของวันที่ สามสิบ กันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าวันที่ สามสิบ นะคะ อ่าแอดให้วิ่งรูดที่สองเนาะหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะแต่ว่าตัวเด่นนะคะเด่นแอดให้ที่สอง สาม แล้วก็เจ็ด อ่ะสองหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าสองไม่มาเลยนะคะวันนี้ สามนะคะ สามก็จะมาในนอยเฉพาะกิจสาม หก สาม เจ็ดเนาะ อ่ะเจ็ดก็เช่นกันนะคะเจ็ดมาในนอยเฉพาะกิจ อ่าแล้วก็เจ็ดมาในนอยปกติล่าง สามมาใน วี ไอ พี บนเจ็ดมาใน อ่า วี ไอ พี ล่างนะคะ สองตัวนี้สามกับเจ็ดเด่นนี่มา อ่าหลายคู่เลยนะคะพี่น้องจ๋ามีใครได้นำไปเป็นแนวทางไหมเนาะแอดพาหลุดเลยนะคะไปเอาสอง ตัวเด่นมานะคะให้เด่นไปสามตัวเนาะสอง สาม เจ็ด สองหลุดไปนะคะมาเฉพาะสามกับเจ็ดนะคะแล้วก็ตัวกันแอดก็ไม่ได้ให้ด้วยนะคะรอบนี้ บางทีก็หลงหลงลืมลืมด้วยพี่น้องจ๋า บางรอบก็ไม่ได้ให้นะคะอ่ามาเฉพาะตัวเด่นนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถทักทายมาได้เนาะอ่าในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะอ่าตอนเช้าก็จะเป็นหุ้นเนาะอ่าหุ้นเช้าหุ้นบ่ายนะคะหุ้นก็จะมีอ่า นิเค จีนห้างไต้หวันเกาหลีนะคะลาวทีวีนะคะ เช้าบ่ายเนาะแล้วก็มีลาวสตาร์นะคะ อ่าเย็นมามีนอยเนาะมีนอยมีลาวนะคะรอบค่ำมาหน่อยก็จะมีลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคีประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าดาวโจรสามรัฐเนาะในกลุ่มจะมีหลากหลายแนวทางนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะอ่าหน้าช่องแอดก็ลงแค่นอยไทยลาวเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะแอดก็คำนวณไปตามสูตรเนาะ อ่าเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะส่วนมากก็มาเนาะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวเด่นในวันนี้นะคะตัวเด่นแอดก็จะมีสี่นะคะ มีศูนย์ สาม นะคะ สำหรับตัวที่แอดจะวิ่งรูดนะคะแอดจะวิ่งรูดไปที่สี่นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบสี่สามารถนำศูนย์กับสามไปพิจารณาดูเนาะพี่น้องจ๋า อ่าสี่เรานะคะเราว่ารูดสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่า มาดูกันเนาะ อ้าวลืมพี่น้องจ๋าพี่ๆท่านไหนที่รอแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแอดได้ลงไปแล้วเด้อเลื่อนเลื่อนดูนะคะอ่าลงหลายวันแล้วเนาะอัดคลิปอาจจะเลื่อนไปหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าเลื่อนดูนะคะ อ่าหน้าช่องแอดก็ไม่รู้จะย้ำแนวทางให้ยังไงนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าในกลุ่มแอปก็ย้ำแนวทางให้ทุกๆวันเนาะเผื่อบางท่าน เอฟ ซี ที่เข้าไปในกลุ่มใหม่อาจจะหาไม่เจอนะคะ อ่าแล้วก็แนวทางเลขธูปแอดให้เฉพาะในกลุ่มนะคะสนใจทักทายได้นะคะ อ่ามาดูกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะคะ สี่หก สี่แปด อ่ะแล้วก็สี่เก้านะคะอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เนาะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ